เจ๊เอ๋ หนาวบ่ หนาวบ่นี่ ฮะโอ้โหไอ้นี่ดูดิดูดิดูดิ โอ้ไหนดูไหนดูแต่ละตัวไหนดูไหนดูอืมไม่ธรรมดา แต่ละตัวนี่มันน่าดูเลยไหนดู อยู่เนี่ย นะ ไหนดู อืมนี่ ไหนดู โอ้มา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 แล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ตอนนี้อยู่รวมกันเลยสิบเอ็ดตัวนะฮะ สองแม่ครับโอ้นี่ครับ คุณแม่แสงดาวแล้วก็ อืมไอ้นี่ตัวใหญ่ไอ้นี่ตัวใหญ่ให้ดูให้ดู ไหนดูให้ดูหน้ามันหน่อยเมื่อ งงงงงชื่ออะไรนี่ นี่นะ อืม นั่นเลยเลยเลย เลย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 เดี๋ยวพาเล่นมา เลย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  เลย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  เลยเลยดู เลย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  มาเล่นมาเล่น มาเล่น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 เร็ว อืม อืม ไอ้ลูกใคร อันนี้ลูกแสงดาวแล้วลูกน้ำตาล เฮ้ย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  เดินตามอีก ชอบชอบชอบ ชอบให้อุ้มป่ะ เออ เออว่ะ ชอบให้อุ้มนะ ฮะ เออขี้เหร่ใช่ปะ ชอบให้อุ้มป่ะ ไหนตั้งไปไหนวะ ไปไปเล่นข้างบนดีกว่ามา ไหนมันออกข้างนอกเลยนะ ตายแล้ว รถเหยียบตายไม่รู้เรื่องพวกเองเลย ต้องหากรงให้อยู่แล้ว ไหนดูมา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  มานี่มานี่มานี่ ไหนดู ตามไปตามไป น่ารักน่าชังมากเลยครับ นี่นี่ นี่ได้ดูได้ดู นี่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  กำลังน่ารักเลยครับพี่น้องตัวนี้ ไอ้น้ำตาล ตัวผู้ตัวเมียดูดูกัน ตัวผู้ชัดด้วยไอ้ตุ้ยนุ้ยไอ้ตุ้ยนุ้ยตัวผู้ชัดด้วย อืมให้ดูให้ดู นอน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  มาถึงบ้านก็เล่นกับหมาเนี่ยพี่น้องนอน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  นอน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  นอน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 มันนอนดูมันนอน นอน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 ให้ดูเย้ย นอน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 ตาแดงใช่ด้วย อืม วัยกำลังสน กำลังน่ารักครับนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ กำลังน่ารักครับ อืมจะเอ อืม คุณยายมาเยี่ยมตุ่ม ไปไหนเลย ให้ดู แม่มาหาบอก คุณแม่เสียงดังไม่เอาลูกเอาไม่เอา อะไรอะไรอะไร เปื่อนเปื่อนเปื่อน ตอนนี้ไม่รู้นมใครกับนมใครแล้วมั่วแล้ว อ่าลูกแสงดาวแต่ไปกินนมน้ำตาลแล้วครับ ตอนนี้คุณแม่น้ำตาลก็เลี้ยงทั้งหมดแหละ ทั้งสิบเอ็ดตัว อืม มีหมาสองเอ้ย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  ให้ดู ให้ดู <laughs> ฮ่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่แม่ อันนี้ไม่ใช่แม่เรา ไม่ชนครับไม่ใช่แม่ก็ช่างขอเป็นเต้านม อืมอืม อืมอืม ไม่ใช่แม่ฉันก็ช่าง ขอแต่มีเต้า น้ำตาไอ้ได้ไหมนะวะ ไอ้เทาๆอ่ะ สีเทาอ่ะสีขาวอ่ะ ดูดูไม่รู้ว่าลูกใครครับพี่น้องลุยเลยเอาไม่ชั่วแม่ใคร ฉันไม่สน ขอแต่มีเต้านมลุยเลยไม่รู้มีนมหรือเปล่า ยมเยมยมเยมเลยครับพี่น้อง อืมเหนื่อยครับก็มันเล่นกับลูกหมาพี่น้อง ทำงานมาเหนื่อยๆ เครียดเครียดกับลูกหมาเอา นะ เล่นกับลูกหมาเอา <laughs> ดูมันทำ ตอนนี้ขับรถเข้าบ้านต้องระวังมากเลยครับกลัวเหยียบกลัวทับพวกมันครับ อืมอืม อร่อยมากๆครับดูครับดู ดูท่าทางมันเหมือนกับอร่อยมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นมั่ง ขี้ดื้อ นี่เต้านี้ไม่มีนมเปลี่ยนเต้าใหม่ อร่อยมากๆเลยครับน่าจะไม่ค่อยมีน้ำนมแล้วครับเนาะเพราะว่า น่าจะต้องกินนมแล้วก็กินข้าวเองแล้วนี่